ลูกค้าถามว่ากระจกจอแตกอย่างนี้ต้องเปลี่ยนจอใหม่ไหมคะ บอกเลยว่า 13 Pro Max กระจกจอแตกอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนจอใหม่นะคะ สามารถลอกกระจกจอได้นะ ได้จอแท้เหมือนเดิม และอีกอย่างที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะก็คือว่าในการลอกกระจกจอเนี่ยค่ะ มันจะฟ้องไหมว่า จอนี้ไม่ใช่ของมันหรือไม่ใช่อุปกรณ์ของมัน การลอกกระจกจอถ้าไม่ได้เปลี่ยนชั้นทัชนะคะ จะไม่ฟ้องนะคะ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนชั้นทัชจะไม่ฟ้อง 13 Pro Max ตัวนี้นะคะ เวลาลอกเสร็จแล้วมันก็จะไม่ฟ้องนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนชั้นทัชจะไม่ฟ้องว่าอุปกรณ์นี้ไม่ใช่ของมันนะคะ จะไม่ฟ้อง เพราะฉะนั้น 13 Pro Max ถ้าจอแตกมาหาร้าน Skyphone นะคะ ในสภาพนี้สามารถลอกกระจกจอได้ไม่ต้องเปลี่ยนจอนะคะ บอกได้เลยสามารถลอกกระจกจอได้ไม่ต้องเปลี่ยนจอตัวนี้นะคะ จอใหม่จอแท้เป็นหมื่นนะคะ แต่วิธีการลอกกระจกจอเนี้ยมันสามารถให้ลูกค้าช่วย save ราคาได้ค่ะ save ราคาถูกกว่า เกิน 50% นะเกิน 50% บอกได้เลยนะ แล้วได้จอแท้เหมือนเดิม แถมสามารถรอรับได้เลยนะคะ ใครสนใจหรือมีอาการตอนนี้อยู่นะคะ ไม่ว่า iPhone รุ่นไหนนะคะ มาได้ที่ร้าน Skyphone bangyai สามารถรอรับได้เลยนะคะ สนใจทักแชท